สวัสดีครับพี่พี่ FC รถตู้ครับ วันนี้ผมมีรถตู้ Commuter 3 3.0 D4D เกียร์ manual ปี 2017 ที่น่าสนใจไม่แพ้คันไหนนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเพราะว่าคันเนี้ยครับเลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 50,000 กิโลนะครับ 50,000 กับอีกหลักร้อยกิโลนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังสนใจรถตู้ Commuter นะครับ ปี 17 ที่เลขไมล์น้อยๆ คันนี้พี่ๆห้ามพลาดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เราเห็นตรงนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นโฉม Minor Change นะครับ เป็นกระจังหน้า 2 แท่งนะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ คันนี้รถล้างเสร็จแล้วนะครับ นี่เหลือปรับสภาพนะครับ คันนี้ประมาณ 90%แล้วนะครับ อีกนิดนึงก็พร้อมส่งแล้ว แต่ถ้าลูกค้านะครับ สนใจจองเข้ามาเนี่ย ช่างเขาจะเร่งให้นะครับ วัน 2 วันส่งได้แน่นอนนะครับคันนี้ ด้านล่างนะครับ มีไฟสปอตไลท์ครับ ไฟตัดหมอก เวลาเดินทางตอนกลางคืนนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็คันนี้พี่ๆถ้าสนใจนะครับ แจ้งเลขทะเบียนมาครับฮท3486นะครับ ไมล์50,000 50,000กับอีกหลักร้อยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตัวฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรใหม่เลยนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆใสๆใหม่ๆนะครับ ล้างให้แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับสเปคกรมอนามัยนะครับ ตรงนี้ดำสนิทนะครับ เรียงยาวกันไปเลยนะครับ กระจกดำสนิทนะครับ นี่ ที่เปิดก็ดำสนิทครับ บางคันนะครับเช่นรถการไฟฟ้าก่อนหน้านี้ครับ มันจะแบบซีดๆหน่อย มันจอดตากแดดครับ อันนี้จอดในร่มนะครับ รถก็จะไม่ช้ำนะครับ พวกพลาสติกก็จะไม่กรอบนะครับ ใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ คันนี้สภาพเดิมสวยใสใหม่นะครับ บอกเลยว่าเดิมสวยใสใหม่ ด้านในมีม่านให้แล้วนะครับดำสนิทตรงนี้ คอนโซลดำสนิทนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า มีติดกล้องหน้าให้แล้วนะครับ เกียร์ manual 5 speed ครับ ขออภัยถ้า Commuter นะครับ อันนี้แทรกนิดนึงนะครับ ก็คือ Commuter เนี่ยถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 speed ถ้าเป็นเกียร์ manual จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ manual เนี่ยจะเป็น 5 speed นะครับ เบาะหนังสีเทาอ่อนแบบนี้สเปคกรมอนามัยแน่นอน มีปูอะไรเงี้ยให้ครบแล้วนะครับ ห้องเครื่องจะอยู่ด้านล่างนะครับ เครื่องจะเป็นดีเซล D4D นะครับ 3.0 นะครับ เป็นเครื่องเดียวกับพวก Revo Vigo พวกเนี้ยครับ ก็ทนนะครับอึดถึกทนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้แบบจุกจิกเรื่องปัญหานะครับ การซ่อมกันอะไรนะครับ นี่เครื่องมือมีครบนะครับ คอนโซลหน้ามีนะครับ ก็นั่งไม่อึดอัดแน่นอนนะครับคันนี้เขาเรียงเบาะนะครับ เรียง มาให้อย่างดีนะครับ ด้านในนะครับ ตัวเบาะ3แถว9ที่นั่งนะครับ เบาะหุ่นยนต์ทนๆ อันนี้เบาะทำสปาแล้วนะครับ ขัดแล้ว นี่สภาพใหม่ๆ แน่น ๆ เลยนะครับ ขัดแล้วนะครับคันนี้ ล้างด้านบนเพดานให้แล้วนะครับ แล้วก็ ขัดเบาะถอดเบาะขัดทำสปานะครับ พื้นเนี่ยก็ขัดให้แล้วนะครับ มี belt ทุกที่นั่งนะครับ ปลอดภัยหายห่วงเลย คันนี้สภาพสวยดีไมล์น้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่า Commuter เนี่ยไมล์ประมาณไม่เกิน 6-7 หมื่นนะครับตอนนี้เราเหลือแค่2คันนะครับผมมั่นใจว่าไม่เกิน1สัปดาห์ติดจองแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหานะครับ Commuter ไมล์น้อยๆเนี่ยลังเลอยู่เนี่ยครับห้ามพลาดนะครับราคา 769,000 นะครับสเปคดีนะครับล็อตนี้ก็คือ มีกล้องหน้าให้นะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กแล้วนะครับเบาะก็ดีนะครับเบาะแบบทนดีๆเลยนะครับใช้งานกันยาวๆอีกเป็น10ปีนะครับคันนี้ชิวๆนะครับใช้ในบ้านนะครับใช้วิ่งงานนะครับ ก็เขาเรียกว่าก็ดีนะครับก็ดี เกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดาครับ5 speed นะครับตัวเบรกมือจะอยู่ด้านล่างครับเป็นแบบดึงนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ไมล์50,000นะครับคันนี้ไมล์50,000พี่ท่านไหนสนใจนะครับ add ไลน์ครับ PEK152 นะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนครับคันนี้โครงสร้างเดิมๆพวกเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบด้านบนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเรียงตัวกันสวย นี่เสียงกังวานแบบนี้นะครับ ทั้งสองอันนะครับเสียงกังวานแบบนี้ ไม่เคยโดนนะครับไม่เคยโดนหนักมานะครับมีเก็บงานสีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆครับนี่ครับสเปค ล้อแม็กครับดิสเบรกนะครับดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังนะครับยางดันลอปปี21นะครับใหม่ๆใช้กันได้อีกยาวๆนะครับซุ้มล้อมาดูซุ้มล้อกันดีกว่าตัวคัสซีด้านล่างนะครับเดิมๆดีๆนะครับซุ้มล้อ ไม่ได้มีรอยแบบทำสีเก็บงานอะไรมานะครับ เดิมๆครับอันนี้ ไฟท้ายนะครับไฟท้าย ใสๆใหม่ๆนะครับถ้าตรวจเจอนะครับว่ามีรอยถลอกมีรอยแบบร้าวนะครับรอยแตกเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับกันชนหลังนะครับ นี่กันชนหลัง สติ๊กเกอร์ Commuter ยังอยู่นะครับตรงนี้ดำๆนะครับดำๆสนิท เปิดประตูนะครับให้พี่ชมกัน มาดูงานนะครับงานประตู ด้านท้ายก่อนดีกว่าตรงนี้นี่ กล้องจับแล้วนะครับก็คือมี เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยนะครับเดิมๆท้ายไม่เคยโดนชนหนักจนถึงยุบถึงด้านในนะครับอาจจะมีก็มีบ้างนะครับพวกกันชนเนี่ยครับมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับกันชนหลังจะเป็นไฟเบอร์นะครับข้างในจะเป็นเหมือนกับเหล็ก นะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับรอยซีล กดปุ๊บ คลายตัวไม่ทำมาแน่นอนตรงนี้ซิลิโคนเดิมนะครับซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะครับจะไม่เหมือนกันเท่าซิลิโคนที่เราหามาเองเนี่ยมันจะไม่เหมือนอย่างนี้นะครับมันจะไม่เรียงตัวกันสวยแล้วก็อันนี้เขาใช้หุ่นยนต์ยิงนะครับ มันเลยสวยแบบนี้นะครับนี่เม็ดอาร์คเรียงตัวซ้ายขวาครบนะครับลากยาวนะครับจนไปถึงข้างบนนะครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่ สวยครับคันนี้ น็อตยึดประตูไม่เคยขยับนะครับคันนี้น็อต เดิมนะครับไม่ได้ทำสีไม่ได้แบบเขาเรียกว่ามีรอยไขรอยประแจไขนะครับเม็ดอาร์คขวาเรียงตัวกันสวย นะครับพี่บี้ท่านไหนนะครับชอบใจนะครับคันนี้นะครับ นี่ก่อนหน้านี้มีคน test ไปแล้วนะครับว่าแท้เปล่านี่ครับเอาเล็บจิกตรงนี้เดี๋ยวมันจะคลายตัวเองนะครับไม่ต้องเป็นห่วงมันครับ ไม่กี่วันมันก็คลายตัวกลับมาที่เดิมนะครับ ท้ายสวยนะครับคันนี้พี่บี้ท่านไหนครับกำลังมองหา Commuter ไมล์น้อยๆนะครับสภาพดีๆนะครับต้องคันนี้นะครับคันนี้เลยนะครับ แจ้งเลขทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับคันนี้ 769,000นะครับ ไมล์50,000รถปี 17นะครับ ใช้งานกันอีกยาวๆ เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆชมดีกว่า ไมล์50,334กิโลนะครับ นี่ ไมล์50,334กิโลนะครับ เครื่องเสียงเดิม JVC นะครับ แต่ว่าจะมีพวกกล้องนะครับ มองหน้ามองหลังนะครับ ติดให้แล้วนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังติดให้แล้วนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับ กำลังมองหา Toyota Commuter นะครับ ไมล์น้อยๆ เหลือแค่2คันนะครับสำหรับเกียร์ manual เหลือไมล์60,000นะครับ กับไมล์50,000นะครับ คันนี้ไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับ50,000ถ้าผมเป็นลูกค้านะครับ มีงบประมาณ769,000นะครับ เดินมาเจอนะครับ ไมล์60,000กับไมล์50,000ผมก็ต้องเอาไมล์50,000นะครับ สภาพมันเหมือนกันนะครับ ก็ มาก่อนได้ก่อน จองก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ แชทมาปรึกษากันนะครับที่ Line ID pk152 หรือโทรนะครับ 065-951-3374 นะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แชทมาคุยกัน โทรมาคุยกันนะครับ ปรึกษากันได้นะครับ ยินดีให้บริการเต็มที่นะครับ ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ รถทุกคันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ กับสีเปลี่ยนสีใหม่นี่ไม่เคยแน่นอนนะครับ ที่สำคัญซื้อกับผมเดือนนี้นะครับ ผมให้สิทธิพิเศษลูกค้าเยอะกว่าใครแน่นอนนะครับ อยากรู้ว่าสิทธิพิเศษมีอะไรบ้างนะครับ แชทมาคุยกันนะครับ โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ลูกค้าผมเยอะนะครับ เดือนนี้นี่เกียร์ออโต้ขายดีนะครับ แต่เกียร์ manual ก็มีขายออกเหมือนกันนะครับคันแรกนะครับที่ขายออกเป็นเกียร์ manual ครับ แต่ที่เหลือนะครับ 3-4 คันติดนะครับ เกียร์ออโต้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเกียร์ manual เขาจะน้อยใจนะครับ วันนี้เลยนำ rare item ครับผมใช้คำนี้ครับ rare item ไมล์50,000นะครับ ปี 17มาให้พี่ๆชมกัน อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาด รถสวยเข้าใหม่นะครับ ราคาเหมาะสมแบบนี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Open your